ฮัลโหล สวัสดีจ้า โอ้ วันนี้เรามาดูนี่เลย เหล่าสัตว์ทั้งหลายนะคะ วิ่งเล่นกันที่หาดทรายนะคะ มาเริ่มจากตัวแรกเลย นี่เจ้า dog สุนัขของเรา ไปเลย วิ่งบนทรายได้ไหมเนี่ย อ๋อวิ่งบนทรายไม่ได้ โอ้โห สุนัขตัวนี้เดินช้ามากเลย อ่า มาลองตัวต่อไปดีกว่า นี่เลย fish fish ปลา มาเลยเจ้าปลาของเรา โอ้โห โอ้โห ปลาวิ่งเร็วมาก ว้าย โอ้ อ้าว ปลาตาหายไปหนึ่งข้าง อ่า มาดูตัวต่อไป นี่ สุนัขตัวจิ๋ว dog สุนัข สุนัขตัวจิ๋วนะคะ อ่า ตัวนี้ต้องยกหางขึ้น โอ้ วิ่งไปไหน วิ่งกลับมา อ่า นี่เลย แล้วยังมีสุนัขสีชมพู โอ้โห เปิดตรงไหนเอ่ย อ๋อ เจอแล้ว โอ้ ตัวนี้กระดิกหูได้ด้วย โอ้โห ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย อ้าว อ่า แล้วยังมี โอ้โห ยังมีอีกเยอะแยะเลย อ่ะ มาดูจระเข้ดีกว่า มีจระเข้ด้วยนะ จระเข้เปิดสวิตช์ตรง อ้าว จระเข้ไม่มีถ่าน น่าจะเดินไม่ได้แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย